เพิ่นสิรับบ่รับ
พ่อบ่รับหนูก็บ่ว่าหยังค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่พ่อ หนูก็ความสามารถหนูก็ได้ส่ำนี้เนาะ
แต่ว่าใจนี้อยากมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง 100% ไหม
ใช่ค่ะ หนูอยากไป
เป้าหมายมาอยู่สาวน้อยแพงนี่ เป้าหมายคืออะไร
การร้องการรำ แล้วก็หนูอยากหาเงินมาช่วยทางบ้านนำค่ะ เพราะว่าทางบ้านหนูมันก็บ่ค่อยมีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดีเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้สดๆหน้างานครับ พระประแดงอาเขตครับ หน้างานบัตร 190 ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปถามความรู้สึกนะครับ คนที่เข้ามาหน้างานนะครับ ว่ามีความรู้สึกอันไหน มีความพิเศษมาเบิ่งไผเป็นพิเศษบ่ซี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ แม่มาเบิ่งหมอลำบ่เนี่ย มาเชียร์ไผเป็นพิเศษบ่ มาดูใครเป็นพิเศษไหม หรือว่ามาดูทั้งวง
มาดู มาดูหน้างาน
เนาะ ลำโพงข้างไหน ข้างซ้าย
ข้างขวา
จ้า นี่ครับ เอฟซีสาวน้อย ครับ เอฟซีสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันเนี้ยครับ คนทยอยมาเรื่อยครับพี่น้อง คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามนะครับ จะสอบถามคนที่เดินทางมานะครับ คนที่เดินทางมานะครับ ไป เขาเอิ้นอิหยังแหละ ไปถามความรู้สึกเนี่ยครับ ว่าเพิ่นมาแนวไหนนะครับ เพิ่นมาเป็นกำลังใจไผเป็นพิเศษบ่ซี้นะพี่น้อง นี่พ้อเอฟซีพอดีนะครับ เห็นหลายคนครับ นี่ครับ กินแล้วบ่ข้าว เป็นหยัง มันจะอิ่ม อ๋อ บ่ โอ้ ถ่ายคลิป ท่านไล่สอง ตามคลิปถามคนแหละว่าเขาเจ้ามาให้กำลังใจผู้ใดเป็นพิเศษเนาะ ที่นั่งเราถาม สดๆเลยครับตอนนี้ หน้างานนะครับ หน้างาน เดี๋ยวผมกำลังมองหาอยู่ครับ มองหา แต่จะเข้าไปถาม อีหยังหูยาได้ไหม ตุ๊กตาร่วง พี่ ตุ๊กตาร่วงนะ เดี๋ยวผมพาไป คนก็เริ่มอัญญะแล้วพี่น้อง คนก็เริ่มหลายแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อแถวแล้วครับ เริ่มต่อแถวแล้ว บัตรหน้างาน 190 ครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆนะพี่น้อง
190 ฮะ 190 190 มีอะไรไม่รู้เนี่ย
เก้าอี้ต้องซื้อครับ เก้าอี้ 20 บาท ข้างใน แต่บัตรเข้าใช้ 190 ครับ เดี๋ยวผมพา นี่ครับ แม่เอฟซีสาวน้อยบ่เนี่ย เอฟซีสาวน้อยบ่ มาเบิ่งผู้ใดเป็นพิเศษบ่
อุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิ๋ง
เป็นเอฟซีอุ๋งอิ๋ง
โอ้ย ขนลุกเลยเนาะ
ค่ะ
พักอยู่แถวนี้บ่ครับเนี่ย
คนศรีสะเกษคือกัน
คนศรีสะเกษ
จ้า
ใกล้ๆ บ้านน้อง อำเภอเมืองบ่
อำเภอเมือง
อ๋อ
อยู่บ้านกุซอด
ได้มาเบิ่งเพิ่นจักรอบแล้วเนี่ย
เบิ่งตอนไปเล่นอยู่แถวหนองแขมก็ไป
อ๋อ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาให้กำลังใจเพิ่น
จ้า
เนี่ย เอฟซีหลานน้องอิ๋งครับ นี่แหละ หลายๆ คนก็มาให้กำลังใจ แต่ว่าดีเนาะ ฝนมันเซา เออ ผมบ่แน่ใจนะเจ๊ ตี 1 หรือว่าตีประมาณนั้นแหละ นี่ครับ แม่เพิ่นมาให้กำลังใจหลานน้อยนะครับ เอฟซีหลานน้อยเนี่ย มาทั้งพ่อทั้งแม่นะครับเนี่ย เพิ่นมาให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ หลายๆ คนนะพี่น้องที่มาให้กำลังใจทั้งเอฟซีสาวน้อย ทั้งเอฟซีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ บวกกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมย่างหาถามอีกก่อนครับ มันจะเป็นคลิปแบบถามความรู้สึก ถามความรู้สึกหน้างานนะครับ ถามความรู้สึกเอฟซีหน้างานนะครับ ที่เพิ่นเดินทางมาให้กำลังใจสาวน้อย หรือว่ากำลังใจหลาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ทางแม่เพิ่นก็นี่ครับ คนนี้ก็คือเพิ่นมาให้กำลังใจอีหลา เอฟซีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เออ นั่นแหละ เพิ่นก็เบิ่งรายงานแล้ว คือว่าเพิ่นอยู่แถวนี้ บัตรเท่าใดเพิ่นก็บ่เกี่ยงครับ ขอได้เข้าไปเบิ่งอีหลาจั่งซี้ไหมครับ นี่คือความฮักความแพงนะครับ ความรักความแพงความเอ็นดูนะครับ ที่เอฟซีมีต่ออีหลาไหมครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ข้างในก็เริ่มม่วนแล้วครับ นั่นแล้ว เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องวุฒิเจริญทรัพย์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์ใต้คลิปกันหลายๆ นะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปครับ กดแชร์ออกไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวคลิปนี้แล้วผมอัปโหลดให้เบิ่งด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เออ นั่นแหละ บ่ฮู้ว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ข้างในก็เริ่มอาญาแล้วครับ ข้างนอกก็เบิ่งเอาครับ นี่ครับ ก็มาถามความรู้สึกเอฟซีหน้างานไหมครับ ถามความรู้สึกเอฟซีหน้างานเนี่ย นั่นแหละครับ เออ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณแล้ว